สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ และอนุรักษ์ป่าชายเลน จังหวัดชลบุรีค่ะ
ประวัติความเป็นมาของศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลน จังหวัดชลบุรี จากลักษณะทางภูมิประเทศที่เป็นชายฝั่ง ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนในอดีต ซึ่งมีความสำคัญมาก จังหวัดชลบุรีจึงได้จัดทำยุทธศาสตร์การฟื้นฟูและอนุรักษ์พื้นที่ป่าชายเลน และก่อตั้ง ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลน เพื่อการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ จังหวัดชลบุรี เพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าชายเลนพื้นที่กว่า สามร้อย ไร่ และเพื่อให้ชาวชลบุรีและนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสมาสัมผัสและศึกษาธรรมชาติของป่าชายเลนได้จากสถานที่จริงอย่างใกล้ชิด ศูนย์ศึกษาธรรมชาติแห่งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากภาครัฐและเอกชน และได้เปิดให้บริการเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และยังได้มีโอกาสถวายการต้อนรับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงมาเยือนเป็นการส่วนพระองค์ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ข้อมูลทั่วไปของศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลนจังหวัดชลบุรี ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นผืนป่าชายเลนที่สมบูรณ์ที่สุด และเป็นผืนสุดท้ายของชลบุรี มีเนื้อที่ สามร้อย ไร่ สำนักงานป่าไม้จังหวัดได้จัดตั้งศูนย์ขึ้นเพื่ออนุรักษ์ป่าชายเลน และให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชน มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติเป็นสะพานไม้ที่ยาว สองพันสามร้อย เมตร ซึ่งยาวที่สุดในประเทศไทย บนสะพานทางเดินศึกษาธรรมชาติของศูนย์ จะได้พบเห็นความหลากหลายทางธรรมชาติของป่าชายเลน ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไม้ป่าชายเลนและสัตว์น้ำหลากหลายชนิด ระหว่างทางจะมีศาลาชีวภาพใต้น้ำ สะพานแขวน และมีบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลนเป็นระยะระยะ นักท่องเที่ยวจะได้รับทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนแห่งนี้ อุดมไปด้วยพันธุ์ไม้ป่าชายเลนหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นโกงกางใบใหญ่ โกงกางใบเล็ก ตะบูนดำ ตะบูนขาว แสมดำ แสมขาว โปรงแดง โปรงขาว ลำพูน และพืชอีกหลากหลายชนิด นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและเพาะพันธุ์สัตว์น้ำอีกหลายชนิดด้วย ได้แก่ กุ้งกุลาดำ กุ้งแช่บ๊วย หอยนางรม หอยแครง ปูก้ามดาบ ปูแสม ปลานวลจันทร์ ปลากะพงขาว ปลาตีน และนกอีกนานา
เหมาะสำหรับ เด็ก เยาวชน ผู้ใหญ่ ครอบครัว เที่ยวคนเดียว เที่ยวเป็นกลุ่ม กิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยว เดินศึกษาธรรมชาติของป่าชายเลนบนสะพานไม้ยาว สองพันสามร้อย เมตร ช่วยกันอนุรักษ์และร่วมกันปลูกป่าชายเลน เพื่อฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลนให้อุดมสมบูรณ์ เปิดให้เข้าชมทุกวัน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ค่าธรรมเนียมหรือค่าเข้าชม ไม่เสียค่าธรรมเนียมค่าเข้าชม
ติดต่อข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลนเพื่อการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ จังหวัดชลบุรี สองสองสอง หมู่ที่ สาม ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี โทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า แปด สอง หก แปด เฉพาะในเวลาราชการ มือถือ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ แปด แปด สามารถติดต่อทางศูนย์ล่วงหน้าเพื่อขอเข้าชมโดยมีวิทยากรบรรยาย ให้ข้อมูลและความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลนตลอดเส้นทางการศึกษาธรรมชาติอย่างละเอียด หน่วยงาน บริษัท นักเรียน นิสิต นักศึกษา มาเป็นหมู่คณะ ให้ทำหนังสือถึงผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดชลบุรี ส่งแฟกซ์มายังเบอร์ ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า แปด สอง หก แปด ล่วงหน้าก่อน ห้า วันทำการ
ประโยชน์ของป่าชายเลน ป่าชายเลนเป็นอาณาจักรของสิ่งมีชีวิต ทั้งพืชและสัตว์ ป่าชายเลนมีประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อมนุษย์เราอย่างมาก ในด้านพลังงานและการใช้สอยจากไม้ คือสามารถนำไม้ที่ได้จากป่าชายเลนมาทำเป็นไม้ฟืนหรือเผาเป็นถ่าน และด้วยคุณสมบัติที่เป็นไม้เนื้อแข็ง จึงสามารถนำมาทำเป็นเสาเข็ม ไม้ค้ำยัน และเครื่องมือด้านประมงได้อีกหลายชนิด เป็นแหล่งอาหารโปรตีนที่สำคัญ เนื่องจากป่าชายเลนเป็นแหล่งเพาะและขยายพันธุ์สัตว์น้ำสารพัดชนิด เป็นที่วางไข่และฟักตัวอ่อน และที่หลบภัยของสัตว์น้ำนานาชนิดในลักษณะของห่วงโซ่อาหาร ช่วยป้องกันภัยธรรมชาติ โดยเฉพาะเป็นเกราะกำบัง และลดความรุนแรงของคลื่นลมชายฝั่ง ช่วยดักตะกอน สิ่งปฏิกูลและสารพิษชนิดต่างๆ ไม่ให้ไหลลงไปสะสมในบริเวณชายฝั่งและในทะเล ประโยชน์ทางอ้อมในการนำมาใช้เป็นยารักษาโรค และเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ และที่พักผ่อนหย่อนใจได้อีกด้วย
พันธุ์ไม้และลักษณะสำคัญของไม้ในป่าชายเลน ป่าชายเลนเป็นป่าที่อยู่บริเวณริมชายฝั่งทะเลที่เป็นเลน มีกระแสน้ำขึ้นลงและมีลมพัดแรงอยู่เสมอ ดังนั้นพันธุ์ไม้ในป่าชายเลนจึงมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างจากพันธุ์ไม้ชนิดอื่น เพื่อการปรับตัวให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เช่น ระบบราก เป็นรากค้ำยันและรากหายใจ ระบบใบมีลักษณะอวบน้ำ มีต่อมสำหรับขับเกลือ เซลล์ผิวใบมีผนังหนาเป็นมัน การขยายพันธุ์ สามารถขยายพันธุ์โดยใช้ทั้งเมล็ด ผล หรือฝัก โดยเมื่อหลุดจากต้นจะฟักลงในเลน และจะงอกอย่างรวดเร็วเป็นต้นอ่อนที่สามารถลอยน้ำได้ ช่วยในการแพร่พันธุ์เป็นอย่างดี ชนิดพันธุ์ไม้ในป่าชายเลน การขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ด ลำแพน ลำพูนทะเล ตะบูนขาว ตะบูนดำ ปอทะเล ชนิดพันธุ์ไม้ที่ใช้การขยายพันธุ์โดยใช้ฝัก โกงกางใบใหญ่ โกงกางใบเล็ก ลังกาแท้ โปงแดง โปงขาว ถั่วขาว ถั่วดำ
สาเหตุของการลดลงของป่าชายเลนและผลกระทบ แม้ว่าป่าชายเลนจะมีคุณค่ามหาศาลเพียงใดกับมนุษยชาติ แต่ปัจจุบันปัญหาการบุกรุกทำลายป่าชายเลนก็มีอยู่อย่างต่อเนื่อง เช่น การลักลอบตัดไม้ในป่าชายเลน การทำประมง การทำนาเกลือ การทำนากุ้ง การทำเหมืองแร่ การเกษตรกรรม การสร้างท่าเทียบเรือ การสร้างถนน การอุตสาหกรรม และการเพิ่มขึ้นของประชากร เป็นผลกระทบต่อระบบนิเวศของป่าชายเลน เช่น การสืบพันธุ์ การเจริญเติบโต และเป็นการทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ เป็นการทำลายห่วงโซ่อาหาร เป็นการทำลายแหล่งอาหารของมนุษย์และสัตว์ ป่าชายเลนต้องคงอยู่ในประเทศไทยตลอดไป ในปัจจุบันรัฐบาลไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของป่าชายเลน จึงได้วางนโยบายเกี่ยวกับการจัดการป่าชายเลนไว้อย่างชัดเจน พร้อมทั้งมีมาตรการรองรับอย่างเพียงพอ ถึงแม้ในทางปฏิบัติจะยังมีอุปสรรคอยู่บ้างก็ตามที ฉะนั้นการที่ทุกภาคส่วนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟู และช่วยกันดูแลรักษาจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อที่จะให้ป่าชายเลนของประเทศไทยเรามีพื้นที่ที่เพิ่มมากขึ้น